ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มีรถรับส่งสัตว์เลี้ยงนะครับ แถวนี้จะมีบริการรับส่งถึงบ้านนะครับ เนี่ยก็จะมารับนะครับ ของเราก็เตรียมสัตว์เลี้ยงของเราที่ว่าจะส่งขึ้นรถนะครับ เตรียมไว้ ก็เดี๋ยวไปส่งกันครับ วันนี้ ก็ก่อนส่งขึ้นรถก็ป้อนข้าวป้อนน้ำก่อนนะครับ ดูสภาพก่อนสมบูรณ์ดีไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่สมบูรณ์ยังไงก็แจ้งเจ้าของที่จะส่งให้เขาอีกทีนะครับ ถ้าเกิดสมบูรณ์แข็งแรงดีก็พร้อมส่งเราก็เตรียมพร้อมเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีเดินทางอยู่ 2 กล่องนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ